ไม่แพ้รู้ว่าต้องป่ากูเชียร์เอง
แผนกไทยได้เหรอเนี่ยเพื่อน
สุดยอดว่าหมายถึงว่าเออ
แผนกไทยวิดีโอ
พอใหญ่จังสิ่งที่เออจังสี่โอ้โหสุดยอด อันเด็กคนนี้ก็ก็ยอมรับว่าเออ
มาเที่ยวคนรถคนเนี่ยใจท่านผมว่าคนประเทศไทย
เออ
นี่มันคุย
สุดยอดสุดยอด
นี่เราใจของมึง นอนในอูน มึงกระเบิ้ง
มาโควิดอ่ะ
เออมึงกูมันนี่พุ่น
จักบ่ได้ไปไปเกิดไปบักโควิดนี่ มึง
แต่แล้ว
ใส่ซื้อลูกเขาซื้อใส่บักโควิดบ่เนาะ
อ๋อมันเกิดโควิดพอดีเนาะสิว่าจังได๋ซั่น
แม่นสิเจ็บ บักโควิด
ผมเนี่ย
อืม
เขาไม่เยี่ยม
แม่ผม
เออ
คนคน
ไม่สิได้เยี่ยมเลยเอา
ตายก็ตายทิ่มอ่ะ
ตายตายสิเงิน
ท่านบอกความไหน
เออ
ไปแบบ
เนี่ยโควิดคนแรกเนี่ยมัน
ใช่ผมละ
อืม
กติเอิ้นมันโควิดอยู่
ต้องฟื้นอ่ะบ่ฟื้นบ่ได้
เขาจะว่าสิไม่ได้แมวเกลียดบ่เกลียดหรอก
เนี่ยคุณจะโตคนมาเลย เอาพอดพอด
เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงของแม่มัน
เออเลี้ยงพ่อแม่มัน
คันบ่หักบ่ว่า
สร้างเสีย
เมื่อวาน
เขาอยู่บอกเอง
สามเถอะสร้างเถอะบ่ใช้ใจแล้ว
เพราะเกิดโควิดพอดี
ตกแล้วบอก
งวดแรกเลย
เออ
หักหมด
เจ้าครับจุดใดเจ้าอยู่จุดนั้นไม่หวังผมบอกเลย
ดีตัว
บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องฝืนเจ้าของมันบ่
ขวาง
อย่าฝืนเจ้าของ
เดี๋ยวก็ตายให้จากดอกพอยังไง เดี๋ยวก็ตายให้จาก
เอาไปตายก่อนแล้วมัน
เออ
ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยว
ตายดอกยาว่าจะกินลูก
เกิดที่หลังตายก่อนก็ได้มี
เออบ่อยากให้ผู้ใดตายดอก
ยายจ้อยเกิดปีพศอะไร
อยู่กันโดน
ตายแล้ว
สองร้อยสิบสี่แล้วร้อยสิบสี่แล้ว
เฮ้ยกับน้องเหลียวนี่ว่าไปยัง
นี่บ้านลงแม่น
ตายกูผิด
สิบสี่เด้อ
นะ
เราเกิดสิบสี่เด้อ
นั่นแหละยายจ้อยเกิด
สิบสี่กับสิบสามอยู่ประมาณนี้ล่ะ
อีกหลายปี
แล้วมันยังตะกล้าตายดี
แล้วก็ตาย
ใกล้ติดแล้ว ไปสู่สู่แล้ว
มาเสีย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอ๊ะผมโมงแรกหมด
ว่านี่มันไกลแล้วมันเรียน
เชื่อว่า
ไฟมัน
ถือเด็กมันบ่เชื่อว่า
ก็ผมก็ผมว่าจะถึงแล้วมั้งนี่
โอ้โห
น้ำตำรวจสี่ร้อยร้อยคุณร้อย ห้าสามสามห้า มันไก่บ่
ไปซื้อตัวเดียวเมื่อเช้านะอัน
มึงชีวิตคนบ่ติดเลข
ไหนเราโทรเราโทรมาอยู่ติ
โทรมาแล้ว
แล้วว่าเขาอ่าน
ไปตามคุณอยู่นี่
ถ้ามันตัวว่าข่อยข่อยที่หนีเล่น
ไอ้เอาบ่เนี่ย
อ่า
ไอ้ว่าจะเอาเลขห้าสามสามห้าเอา
ก่อนจบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันเด้ออืม
บ้านนั่นวะ บ้านนั่นวะ
บ่อันเต็ม
กดไลค์กดแชร์กันเด้อพี่น้องเอ้ย
หวยออกสิบเก้าบ่เชื่อเลยว่าหวยออก
มานี่มานี่
ผู้มักหวย
ข่อยว่าจะออก